สวัสดีผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พามาชมการอัปเกรดนี่ครับ hiace แบบเต็มระบบแบบพรีเมียมครับ คือที่ Humming เราเนี่ยมีทั้ง Venturi hiace Commuter เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ ผมเลยอยากจะเอาคลิปนี้มาแชร์ว่าในปัจจุบันนะครับ เราสามารถอัปเกรดความบันเทิงอย่างไรได้บ้างแบบนี้เลยนะครับ จะมีทั้งด้านหน้านะครับ เป็นจอ alpine ขนาด เก้า นิ้วรุ่นท็อปนะครับ มีการเชื่อมต่อกับจอเพดานทางด้านหลังขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ตีแผงไม้ใหม่ แล้วเชื่อมต่อความบันเทิงทางแอปออนไลน์ด้วย Google ที วี นะครับ จอหน้าจอหลังเล่นเหมือนกัน และเราสามารถเปลี่ยนจอหน้าเป็น Google Map ไปพร้อมกันได้ และมีเรื่องของกล้องรอบคัน สาม ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับผม เรื่องเครื่องเสียงนี้ให้ความสำคัญเช่นกันนะ เรามีการใช้นะครับลำโพงหน้านี่ของ Alpine Series S นะครับ มีการแดมประตูด้วยเพื่อให้มีความตึบและลดเสียงรบกวนจากข้างหน้าเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับ ด้านหลังนะเป็นแบบแกนลวดหรือรวมชิ้น เรามีการทำแผงไม้พิเศษขึ้นมาเพื่อไปยึดติดตั้งครับ คันนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแผงด้วยคือมีการแต่งมาให้มีความสวยงามลงตัวขึ้นนะครับ ทีนี้ลำโพงตัวนู้นนะครับสีแดงๆมีความพิเศษยังไง ตัวนี้คือลำโพงที่เป็นลำโพงแบบ Active ที่มีกลางแหลมอยู่ในตัวนะครับ และเราสามารถติดตั้งลงในตำแหน่งเสา B ได้เลย ฉะนั้นแปลว่าคันนี้จะมีลำโพงเสาตำแหน่งหน้า เสา B แถวสอง แถวสาม ครบเลย และเราก็มีการเชื่อมต่อด้วย ดี เอส พี Amp ของ Alpine พี เอ็กซ์ อี อาร์ หกร้อย นะครับ ขับลำโพงครบทุกตัวนะครับ การปรับจูนผ่านตรงนี้ แล้วก็เซตเสียงเรียบร้อยเลย ไฮไลท์นะครับ ตัวนู้นนะครับผม เป็น sub นะครับของ Infinity ขนาดเล็กที่เราดีไซน์ไว้ทางด้านหน้านะครับ และมีการตีครอบเรียกว่าเข้ารูปสวยงามลงตัว และได้เสียงเนี่ยครบฟังทั้งคันแบบไพเราะเลย ทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูความบันเทิงทางด้านในครับว่ามันสุดล้ำขนาดไหนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ มาดูความบันเทิงทางด้านในกันนะครับ นี่คือจอขนาด เก้า นิ้วของ Alpine นะครับ และเป็นการเชื่อมต่อกับจอเพดานทางด้านหลังขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ เรามีนี่ครับ กด เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปปั๊บนี่เลยครับ สามารถใช้ Google Map ครับ ดูแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ข้างหลังสามารถควบคุมได้เอง ข้างหน้าก็สามารถควบคุมได้ เช่น เรากดนะครับ ผมเข้า YouTube เลยอย่างนี้นะ หน้าหลังเล่นเหมือนกันนะครับ ผมกดเข้า Netflix นี่ได้เลยแบบง่ายๆ หน้าหลังเหมือนกันเป๊ะนะครับ ควบคุมง่าย เพราะว่าระบบตัวนี้ใช้งานง่าย ทำงานไวมากนะลองดู YouTube นะ ผมลองเปิดตัวคลิปนี้ นี่อย่างนี้นะ เห็นไหมหน้าหลังเล่นเหมือนกันเลย ผมของข้ามก่อนอ่ะข้ามแบบสำรวจก่อน ทีนี้สังเกตไหมหน้าหลังเล่นเหมือนกันแล้วนะครับ ทีนี้จอหน้ามีความสามารถพิเศษอย่างนี้นะครับ จอหน้าจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับ แล้วใช้เป็น CarPlay แบบ Wireless ใช้แผนที่แบบนี้ไปพร้อมกันก็ได้เนี่ย ผมอยากจะเดินทางไปผมกดเลย Search นะครับ ผมไปสักที่หนึ่งผมไปอ่าไปสยามพารากอน เห็นไหมว่าข้างหลังยังเล่นอยู่เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเสียงเนี่ย นี่ ก็น่าปกตินะครับ นี่ จอหน้านะ ไม่อยากดูปิดอย่างนี้นะ แต่เสียงดังปกตินะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เสียงดังหน่อย อ่ะลองนะ เสียงออกนะ ปิดจอหน้า ขับรถสบายตาแตะก็มาดูแผนที่อยากดูด้วยคนกดปุ๊บ มาเลยแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผม pause ก่อนนะครับ นี่คือความบันเทิงที่ลงตัวมากของการเชื่อมต่อในรถนะครับ ทีนี้เรามีเรื่องของตัวนี้ด้วยนะครับรีโมทควบคุมตัวกล้องรอบคันนะครับ กดปุ๊บจึ้ง ขึ้นเลย อย่างนี้ครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้มุมกล้องแบบไหน อย่างนี้คือ Bird Eye View เห็นทั้งคันพร้อมกล้องหน้านะครับ อันนี้เห็นแบบสามกล้องต่อกันนะครับ อันนี้ต่อมาครับมองด้านหน้าครับ มองด้านหลังเห็น Bird Eye View เนี่ย เราสามารถเลือกได้หลายมุมกล้องมากๆครับ อยากได้มุมไหนเลือกอะไรอย่าล้อซ้ายล้อขวามองเห็น หรือจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาทั้งหมดก็สามารถมองเห็นนะครับ หรืออยากจะกดสวยๆอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ แบบนี้นี่กดแล้วหมุนเลยนะครับ พอดีคันนี้นะไม่มีรูปดีไซน์เราเลยใส่ alpine เข้าไป ซึ่งก็มีความใกล้เคียงเรื่องของสีสันแล้วกันนะครับ แบบนี้อ่ากดปุ๊บกดค้างออกมานะครับง่ายๆที่สำคัญนะตัวนี้เองก็รองรับการบันทึกทั้ง สี่ กล้องด้วย คือเราสามารถกดเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่เข้าไปกดหนึ่งที่นะครับปึ๊บ เข้ามาแล้วนะครับ เราไปที่ตัว record list อย่างนี้นะ นี่ไหมเอาสักอันหนึ่งกดจึ๊บ แล้วผมก็เปิดดู ไปที่เขา play แล้วกดจึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่ภาพแบบนี้เรียกว่าได้เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในการขับขี่ที่ง่ายขึ้น แล้วก็มีคนมาช่วยบันทึกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นรอบตัวเราเป็นยังไงนะครับผมแบบนี้ นี่คือความบันเทิงรูปแบบใหม่ที่ Humming ทำประจำนะครับ คือเราไม่ต้องการให้คนขับเนี่ยต้องมาเป็นคนกดให้ข้างหลังดูเสมอไปนะครับ แบบนี้เนี่ยไม่ว่ารีโมทอยู่ในมือใครก็สามารถควบคุมได้พูดง่ายๆถ้าใครมีเด็กนะข้างหลังเอารีโมทไปเลย เราสามารถขับอย่างปลอดภัย กดดูแผนที่แบบนี้โดยที่เขาเนี่ยสามารถดูความบันเทิงด้วยตัวเองนะครับที่สำคัญเนี่ยเราสามารถทำอินเทอร์เน็ตบนรถได้ด้วยนะ สตาร์ทรถปุ๊บเน็ตพร้อมใช้งานไม่ต้องมาแชร์ hotspot ให้ยุ่งยากอีกต่อไป ใครอยากได้คอนเซปต์การทำความบันเทิงและชุดเครื่องเสียงแบบไหนในรถตู้คอนเซปต์แบบนี้นะครับ ให้มาหาเราที่ Humming Car Studio ครับ อยู่บนถนนศรีนครินทร์ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ครับ ถ้ามาที่นี่เนี่ยเรามีทุก solution ให้คุณแน่นอนแบบจอ Android ก็ทำได้ จอแบบมีแบรนด์แบบนี้เทคโนโลยีใหม่แบบนี้ เราก็มีเช่นกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก Humming Car Studio ผม สวัสดีครับ